สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแกงไก่นะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะกินเป็นน้ำยาขนมจีนก็ได้เนาะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะที่บ้าน ทักทายค่ะ อยากกินแบบน้ำยาขนมจีนนะคะทุกคนก็เลย ก็เลยจัดมาเลย <laughs> แต่ว่าก็จะแกงแบบเป็นแกงไก่ที่สามารถกินกับข้าวได้อร่อยเหมือนกันนะคะ ไม่ได้แบบว่าน้ำยาขนมจีนจ๋านะ นี่ใช้กะทิขวดเล็กค่ะ ก็จะใส่พริกแกงนะคะ เป็นพริกแกงเผ็ดใต้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พริกแกงละเอียด เน้นเป็นแบบแกงกินกับข้าวอะค่ะทุกคน ใส่พริกแกงสองอย่างนะคะ ก็จะใส่มะเขือด้วยแต่ฝนมันตกเนาะ ขี้เกียจเดินออกไปเก็บนะคะเพื่อนๆ ข้างๆบ้านนี่แหละ มันก็จะถ้าฝนตกก็จะแฉะๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่ไก่นะคะ ไก่ก็จะเป็นไก่ส่วนสะโพก ที่เราแบบว่าสับแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ค่อยใส่ตอนไอ้นี่น้ำดีกว่า ปรุงก็ปรุงไม่ยากนะคะวันนี้ อากาศมันไอ้นี่เนาะทุกคนที่บ้านนะคะ ฝนตก ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ ก็เช้าขึ้นมาก็เอออยากกิน เป็นเหมือนแกงเผ็ด แกงไก่หม้อแม่จูนอะเพื่อนๆ คือกินได้ทั้ง ทั้งกับอ่าขนมจีนเนาะ กินกับข้าวสวยด้วยก็ได้นะคะ พริกแกงนี่เดี๋ยวเราเติมได้นะคะ ถ้าหากว่าเราแบบว่าอยากให้เข้มข้นกว่านี้หน่อย ใส่เพิ่มทั้งสองอย่างเลยแล้วกัน
แม่ก้อยจะชอบพริกแกงเผ็ดใต้นะคะทุกคน
แกงกะทิอร่อย วันนี้ใช้กะทิขวดเล็กนะคะ ขวดเดียวพอ สวัสดีค่ะ
อันนี้จะใส่
ใส่น้ำเปล่านะคะ ก็จะมีอันนี้ด้วย มีตีนไก่ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะต้มแยกก่อนนะทุกคน อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะ เดี๋ยวแม่ก้อยจะปรุงนะคะ ก็มีผัดพริกแกงกับกะทิเนาะ เอาเนื้อไก่ลงมาผัดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เนี่ยต้มแยกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะทุกคนตัวตีนไก่เนี่ย ถ้าเราไม่ต้มแยกนะคะ มันจะสุกยากนะคะ เนื้อไก่อาจจะสุก
แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยจะไม่เปื่อยเนาะ
แล้วก็ก็เลยต้มแยกก่อนนะคะ อันนี้กระบวยอันนี้มัน มันน่าจะไม่เข้า <laughs> เดี๋ยวจะเอาพริกแกงออกให้หมดก่อน นี่ค่ะทุกคน สีกะทิก็สวยนะเนี่ย สีอ่ะพริกแกงนะคะ มา มาปรุงกันนะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้จะปรุงด้วยนะคะ น้ำตาล ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ทุกคนก็จะออก แล้วก็ปรุงออกหวานออกเค็มนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลเราก็จะตามด้วยรสดีนะคะ ใส่รสดีก้อน ใครแบบว่า อุ้ยไม่ชอบปรุงพวก อ่า คนอรสดีอ่ะ เพื่อนๆสามารถปรุงด้วยเกลือ
น้ำปลาอะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ แต่ส่วนแม่ก้อยเนี่ยชอบนะคะ
มันทำให้ปรุงไปต่อง่ายเนาะ อร่อย อร่อยด้วยนะคะ ที่สำคัญ ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่รสดี ใส่รสดีแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสแล้วนะคะเพื่อนๆ
ใส่แค่นี้แหละ
อาจจะมีเติมน้ำปลานะคะ
เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าน้ำมันน้อยเกินไปนะคะ เราก็ใส่น้ำเพิ่มได้เพราะว่าค่อนข้างเข้มข้นอยู่
ดูน้ำแกงเข้มมากนะคะ อยากใส่มะเขือ
นะทุกคน โอ้ไม่ค่อยมีมะเขือ
ขอเติมน้ำเปล่านิดนึงนะคะ ปรุงง่ายๆนะคะ เพื่อนๆปรุงด้วยรสดีนะคะ แล้วก็น้ำตาลเนาะ ผงชูรสก็ได้ถ้าใครอยากใส่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยใส่ ถ้าใส่รสดีหรือว่าคนอก้อนแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยใส่ผงชูรสแล้วนะคะ พอแล้ว ถ้ามันขาดเค็มนะคะ เดี๋ยวเราใส่เกลือหรือใส่น้ำปลาต่อได้ อันนี้ใส่มะเขือนี้ด้วยดีกว่าเนาะ อยากกินนะคะ ปรุงประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าใครชอบ
ใส่ปลาร้าด้วยก็ได้นะคะ
เพราะว่ามันก็ปรุงได้หมดแหละขึ้นอยู่ที่เรานะคะ เราเป็นคนกินเนาะ เราชอบแบบไหนปรุงแบบนั้นได้เลย แต่แม่ก้อยจะชอบแกงแบบว่า
ที่กินกับข้าวได้ด้วยนะคะ ก็เลย
จะไม่ได้แกงแบบน้ำยาขนมจีนจ๋าขนาดนั้นนะคะ ไม่ใส่กะปิ แล้วก็ไม่ใส่ปลาร้านะคะเพื่อนๆ ปรุงแบบแกงกะทิ แกงอ่า แกงเผ็ดทั่วไปนะคะ
ลืม
ไปว่าตัวเองซื้อมะเขือนี้มานะ
นะคะ ใส่มะเขือนี้ก็ได้
เพราะตอนแรกตั้งใจไปเก็บ
มะเขือพวงนะคะ อยู่ข้างบ้านนี่แหละ แต่ว่า
ฝนตกทั้งคืนนะคะ มันก็
น่าจะแฉะเนาะ ไม่อยากเข้าไป
ไม่อยากเดินลุยพวกหญ้าพวกอะไร
ไปนะคะ
ตีนไก่ก็คือต้มแยกนะคะ หรือว่า
ใครแบบชอบใส่เลือดหรือใส่เครื่องในไก่ก็ต้มแยกก่อนนะคะ เพราะว่าพวกเลือดพวกอะไรเนี่ยเวลาเรามาต้มรวม มันจะทำให้น้ำแกงเราเป็นสีแบบ ดำขึ้นเข้มๆนะคะ สีไม่สวยนั่นเองเนาะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือสีน้ำแกงเราอ่ะ จะเป็นสีสวยนะคะ สีแบบเหลืองๆกะทิแบบนี้เลย วันนี้ก็จะกินกับขนมจีนเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าซื้อถั่วงอกซื้อถั่วมา มีมะเขือนะคะ เดี๋ยวใส่มะเขือด้วย
แล้วก็จะแกงประมาณ
นี้แหละเพื่อนๆไม่ใส่ อ่า ถ้าเป็นโคราชสมัยก่อนจริงๆเนาะ เคยเห็นที่ว่าพวกยายพวกน้าแกงนะคะ เขาจะใส่ อ่า ตะไคร้ใบมะกรูดด้วยเนาะ ทางน้ำยาขนมจีนน่ะ แล้วก็ใช้พริกแกงของน้ำยาขนมจีนนะคะ มันก็จะออกแดงๆเป็นมันเนาะทุกคน นั่นแหละไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบแบบนั้นนะคะ กินกับข้าวไม่ค่อยอร่อย ก็แกงเป็นแบบแกงเผ็ดนะคะ แกงกะทิเข้มเข้มๆแบบนี้ทุกคน แล้วก็ใส่เป็นพริกแกงเผ็ดใต้นะคะ กับตัว พริก พริกละเอียดเนาะ ไม่
ไม่ ไม่ใช้พริก อ่า
น้ำยาขนมจีนนะคะ แม่ก้อยมองว่า พริกอันนั้นอ่ะมันเข้มข้นนะคะ มันจะแดงทำให้แบบ มันกินกับข้าวไม่อร่อยนะคะ เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเราแกงกะทิ แกงเผ็ด
ทั่วไปนะคะ ก็จะมีมันบ้างแหละเนาะ แต่ว่า
ก็ไม่เยอะเท่า อันนั้นนะคะ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาชิมกัน
ขอชิมหน่อย ออกหวานนะคะทุกคน แต่ว่าแม่ก็จะใส่ เกลือนิดนึงน้ำปลาหน่อยนึงเนาะ
เกลือค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำปลา เพราะว่าหวานแล้วนะคะ แล้วก็ มีความแบบ เข้มข้นของรสอื่นแล้ว เนี่ยต้มแค่ตัวไก่สุก
ก็พอนะคะเนี่ย พวกไก่ส่วนสะโพก
เนี่ยก็สุกง่ายนะคะเนี่ย แต่ว่าตีนไก่เนี่ยคือ
ต้มแยกอยู่แล้วเนาะ
แยกมาแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะเพื่อน
ๆ เนี่ยแกงง่ายค่ะ ใครใช้แบบใครชอบกินเป็นโครงไก่เป็นตับไก่ก็ใส่รวมไปได้เลยนะคะ
ๆ อืมอร่อยแล้วแค่นี้อร่อยเลย เดี๋ยวจะใส่มะ
เขือเพราะแม่ก้อยไม่ชอบมะเขือแบบเละมากนะคะทุกคน
ก็จะมีผัก วันนี้ก็จะกินแบบ กินแบบขนมจีนนะคะ
เดี๋ยวรอให้ไก่
สุกสักหน่อยหนึ่ง เนี่ยทุกคนดูน้ำแกง
กินกับข้าวก็อร่อยนะคะนี้ แกงเหมือน
แกงอ่ะสับปะรด
แกงฟักทอง แกง หน่อไม้ดองใส่ไก่นะ แกงแบบเดียวกันหมดเลยนะคะทุกคน ปรุงเหมือนกันเนาะ
อืม เข้มข้นอร่อย
เพราะว่าบางคนก็จะชอบ แบบว่าใส่อะไรอะมะเขือพวงเนาะ
ถ้าแกงแบบใช้พริกแกงสองอย่าง พริกแกงเผ็ดใต้นะคะ กับพริกแกงเผ็ด ตัวเผ็ดละเอียดเนี่ยจะให้สีเนาะ จะให้สีความเข้มแดงๆขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แต่ถ้าตัว อ่า พริกแกงใต้เนี่ยจะให้ความเผ็ด แต่ว่าจะไม่ใส่พริกแกงขนมจีนมันๆ มันแบบน้ำแดงๆ
ในอย่างนั้นไม่ชอบนะคะ เดี๋ยวเอาพริกขี้หนูใส่ไปด้วย
ใส่เป็นแบบพริกเม็ดโดดนะคะทุกคน ซื้อไก่มานะคะทุกคนไก่ส่วนสะโพกสามชิ้นเนาะ แล้วก็ตีนไก่ครึ่งกิโล
นะคะ เมื่อเช้าแม่ก้อยจัดไป ร้อยสิบสี่ บาท แล้วก็กะทิ
ขวดหนึ่งกะทิก็ยี่สิบกว่าบาทนะคะ พริกแกงยี่สิบบาท ยี่สิบบาทก็คือใช้ไม่หมดนะคะ
พริกแกงอะ นี่แหละ
หม้อนี้ก็คือ น่าจะประมาณร้อย ร้อยห้าสิบ ก็ได้หม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
กินแบบ
ทั้งวันเนาะ กินใส่แบบขนมจีนก็ได้
ได้นะคะ หรือว่ากินกับข้าวสวย เพราะว่าทำแบบนี้บางทีมันเบื่อ ถ้าเราทำทีนึงอะเป็นกระทะแบบนี้ แต่ว่าเรากินอะแค่แบบว่า เอ้ย กินกับขนมจีน
อย่างเงี้ยเอา
ถ้าคนอยากกินข้าวเนี่ย
มันก็เอาน้ำยาขนม
จีนมากินกับข้าว ไม่อร่อยนะคะทุกคน
แม่ก้อยก็เลยเนี่ยแหละทำแบบนี้ แบบนี้ก็คือกินได้ทั้งกินกับข้าวนะคะ แล้วก็กินกับขนมจีนก็อร่อยมากนะคะ ไม่ต้องแบบน้ำ น้ำยาแบบมันๆ เพื่อนๆน่าจะนึกออกเนาะ เวลาเราไปซื้อขนมจีนน้ำยาไก่แล้วเจอแบบน้ำยามันๆแดงๆอ่ะ เราก็จะไม่ค่อยชอบกินแบบนั้นนะคะ เหมือนพออายุมากขึ้นแล้วก็เริ่มแบบ <laughs> กินไม่ได้นะคะทุกคน นี่ น่ากินไหม อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ใส่ปิดสุดท้าย เสร็จแล้วทุกคน เนี่ยแม่ก้อยแกงแป๊บเดียวนะคะ แกงกะทิก็ไม่ได้แกงยากเนาะ ก็คือกลับมาจากส่งลูกอะ่ะ ก็มาต้มตีนไก่ไว้เลยนะคะ ต้มแยกหม้อเอาไว้ พอตีนไก่ได้ เนี่ยเพื่อนๆก็จะยังมีความมันอยู่ เพราะว่าใส่ตัวพริกแกงละเอียดเนาะ แต่ถ้าไม่ได้ใส่ตัวเผ็ดละเอียดนะคะ ก็จะเป็นสีแบบพริกแกงเผ็ดใต้อะ มันจะไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ นี่น่ากินไหมคะ มา เรามาเตรียมจัดจานกันดีกว่า ปิดเตาเลยค่ะ ทำกับข้าวไม่นานนะคะแม่ก้อยนะทำกับข้าวไม่นานนะคะทุกคน เป็นคนทำกับข้าวเร็วนะคะ ที่ว่าไลฟ์สดหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะทำคลิปทำอะไรก็ตามแต่ไม่เคยช้านะคะ แบบว่าคนรอกินอ่ะกินรอรอไม่นาน แล้วก็แกงพวกเนี้ยต้มแค่ไก่สุกก็พอนะคะ สุกเปื่อยดีก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะอุ่นกินทั้งวันนะคะ เวลาที่เราอุ่นกินอะเนาะ บางทีกว่าจะถึงค่ำนะคะ มันก็เปื่อยไปแล้ว <laughs> มะเขืออย่างเงี้ย เราไปซื้อเขากินจะเป็นแบบมะเขือเละๆนะคะ มาเรามาจับผักกัน ผักก็ไม่แพงนะคะทุกคน ห้าบาทสิบบาทเนาะ ถั่วงอกเนี่ยก็ซื้อจากร้านขนมจีนมานะคะ ก็ถุงละห้าบาทก็พอ เพราะว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยได้กินเยอะขนาดนั้น แต่ส่วนมากแม่ก้อยนี่แหละจะกินถั่วงอก เพราะว่าเป็นคนชอบกินถั่วงอก อันนี้มีผักชีลาวด้วยค่ะ มีถั่วนะคะ หั่นผักแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆเนี่ยฝนยังปล่อยๆอยู่นะคะ ที่บ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหมคะ บ้านแม่ก้อยตกทั้งคืนนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ เมื่อเช้าก็ยังคิด ว่าจะให้ลูกหยุดเรียน แต่ก็อาทิตย์นี้หยุดหลายวันละ หั่นถั่วแป๊บนึงค่ะ เพราะฝนตกแล้วมันขี้เกียจเนี่ยทุกคนตอนเช้าเราก็ยังไม่อยากตื่นเลย ตอนเช้าตัวเราเองก็ยังไม่อยากตื่น โอ้ย โทษทีค่ะ เสียงไอ้ <laughs> กระป๋องร่วง ทักทายค่ะ วันนี้มีผักนะคะทุกคน นี่เลย มา เรามาตักขนมจีนกินกันดีกว่า ขนมจีนก็จะเป็น อ่า เส้นเล็กๆนะคะ ร้านนี้จะเป็นขนมจีนเส้นเล็ก เนี่ยทุกคนดูดิน่ากินเนาะ หม้อนี้ก็ไม่ถึงร้อยห้าสิบหรอกค่ะ ตีนไก่อะแพงนะ แต่แม่ก้อยจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ เวลาไปซื้อก็คือ ก็สั่งเขาแบบว่าเอาครึ่งโลนะคะ ก็ตีนไก่ครึ่งโล แล้วก็ไก่ส่วนสะโพกอะ <coughs> ส่วนสะโพกอะเพื่อนๆ สามชิ้น ร้อยสิบสี่บาทนะคะ เฉพาะไก่นะ ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่ก้อยตั้งใจทำในกระทะแค่นี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าแบบว่าทำใส่หม้อเนี่ย น่าจะซื้อไก่มาเยอะกว่านี้ กะทิก็ซื้อมาแค่ขวดเล็กนะคะ ขวด ยี่สิบสอง บาท ซึ่งเมื่อก่อนนะคะ มันก็จะ ยี่สิบ บาทเนาะ กะทิ เขาก็ขึ้นราคานะคะ เป็น ยี่สิบสอง บาท นี่ใส่ถั่ว มีผักชีลาวด้วยนะคะ กินได้อยู่นะ เมื่อก่อนกินไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวนี้พออายุมากขึ้น กินได้หมดเลยนะคะ ผักอะไรก็ตามแต่ นี่ค่ะ มา เรามาตักขนมจีนกัน ทำไม่ยากนะคะ แกงกะทิอะ เลือกพริกแกงที่เราชอบเนาะ แม่ก้อยว่าขึ้นอยู่กับพริกแกงนะคะ พริกแกงเนี่ย พริกแกงเผ็ดใต้เนี่ยก็มีขายทั่วไป นี่เป็นคนโคราชแต่ก็ชอบกินพริกแกงเผ็ดใต้มากนะคะ ตามตลาดทั่วไปมีขายหมดเลยนะ ที่บ้านนะคะก็จะมีคนใต้แท้ๆเลยเนี่ยเขามาขาย มีทุกอย่างนะคะที่เป็นแบบพริกแกงหรือว่าอะไรที่เป็นของใต้นะคะ เขาเอามาขายหมดเลย แล้วเราพอเราได้กินน่ะทุกคนพริกแกงธรรมดาเนี่ยแม่ก้อยไม่กินเลย <laughs> พริกแกงธรรมดาไม่กินเลยนะคะ กินตัวเผ็ดใต้ บอกพริกแกง <coughs> มีเคยมีเคยมีเพื่อนถามมานะคะว่าพริกแกงอะซื้อที่ไหนตลาดทั่วไปน่าจะมีหมดนะเนี่ยเพื่อนๆพริกแกงเผ็ดใต้มันจะเป็นสีแบบนี้ สีแบบนี้นะคะ แต่ถ้าพริกแกงบ้านเราพริกแกงโคราชเผ็ดละเอียดก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เผ็ดละเอียดนะคะ เอามาทำฉู่ฉี่ทำสมัยก่อนก็จะกินแค่พวกนี้แหละ ตอนที่ยังเข้าไม่ถึงพริกแกงอื่นนะนะ ก็จะกินแค่นี้แล้วเวลาทำขนมจีนก็จะใช้น้ำยาขนมจีน ซึ่งน้ำยามันจะแดงนะคะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยไม่อร่อยนะคะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเรากินกับข้าวสวยก็ได้เป็นแบบแกงกะทิเข้มๆนะคะเนี่ยทุกคน กินกับข้าวสวยก็อร่อยมากนะคะ ก็คือเลือกได้ในบ้านเนาะบางทีเราอยากกินขนมจีนแม่ก้อยก็ไม่ได้ซื้อมาเยอะนะคะ ซื้อขนมจีนมาครึ่งกิโล แบบเนี้ยครึ่งกิโลก็กินได้ประมาณสองครั้งสามครั้งนะคะ บางวันก็ซื้อมาโลนึงไม่เคยซื้อเกินนี้เพราะเรากินแค่สองสามคนนะคะ เพราะคนอื่นก็อ่ะกินข้าวนะคะ ก็ตักกินง่ายๆแบบนี้เลย ราดข้าวคือจบเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่ก้อยขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมเลยนะคะ เดี๋ยว เผื่อวันหลังเป็นเมนูอื่นนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมกัน แล้วก็ถ้าเห็นคลิปแม่ก้อยก็ฝากทักทายด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ